ไปรับฟังกันต่อค่ะกับหลักธรรมคำสอนของศาสนาคริสต์นะคะบาทหลวงวิเชียร ฉันทพิริยกุล เจ้าอาวาสวัดแม่พระรับสารตราดค่ะ นำข้อธรรมของศาสนาคริสต์มาแบ่งปันให้ได้รับฟังกันนะคะมีอะไรบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ
พระเจ้าสถิตกับท่าน สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับเรา อยู่ในประเด็นต่อเนื่องนะครับในเรื่องของการภาวนาอย่างดีมีลักษณะอย่างไร ครั้งที่แล้วพ่อได้กล่าวไปแล้วว่า ลักษณะของการภาวนาที่ดีต้องประกอบไปด้วย1ต้องตั้งใจ2ไว้วางใจและวันนี้เรามาดูลักษณะของการภาวนาที่ดีประการที่3ลักษณะของการภาวนาที่ดีประการที่3ก็คือ จะต้องมีใจสุภาพ และเพียรสวดเรื่อยไป เพื่อที่จะเข้าใจในประเด็นนี้พ่อขอยกข้อความจากพระคัมภีร์ จากบันทึกของนบุญลูกาบทที่18ข้อ9ถึง14ดังนี้พระเยซูเจ้าตรัสเล่าเรื่องอุปมานี้ให้บางคน ที่ภูมิใจว่าตนเป็นผู้ชอบธรรมและดูหมิ่นผู้อื่นฟังว่า มีชายสองคน ขึ้นไปอธิษฐานภาวนาในพระวิหารคนหนึ่งเป็นชาวฟาริสีอีกคนหนึ่งเป็นคนเก็บภาษีชาวฟาริสียืนอธิษฐานภาวนาในใจว่าข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าขอบพระคุณพระองค์ ที่ข้าพเจ้าไม่เป็นเหมือนมนุษย์คนอื่น ที่เป็นขโมยอยุติธรรมล่วงประเวณีหรือ เหมือนคนเก็บภาษีคนนี้ข้าพเจ้าจำศีลอดอาหารสัปดาห์ละ2 วัน และถวาย1 ใน 10ของรายได้ทั้งหมดของข้าพเจ้า ส่วนคนเก็บภาษียืนอยู่ห่างออกไป ไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้า ขึ้นมองท้องฟ้าได้แต่ค่อนอกพูดว่าข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงพระกรุณาต่อข้าพเจ้าคนบาปด้วยเถิด เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า คนเก็บภาษีกลับไปบ้าน ได้รับความชอบธรรม แต่ชาวฟาริสีไม่ได้รับ เพราะว่าผู้ใดที่ยกตนขึ้นจะถูกกดให้ต่ำลง ผู้ใดที่ถ่อมตนลงจะได้รับการยกย่องให้สูงขึ้น ท่านผู้ฟังครับ การภาวนาด้วยใจสุภาพมีลักษณะเช่นนี้นั่นคือ ไม่โอ้อวดตนเองและไม่ดูถูกผู้อื่น ทำไมเป็นเช่นนี้ สังเกตไหมครับว่าท่านผู้ฟังครับ บางครั้งการอธิษฐานภาวนาของเรา ก็มีลักษณะเป็นเชิงเปรียบเทียบ เช่น ฉันได้ทำดีอย่างโน้นอย่างนี้แล้วทำไมยังไม่ได้รับรางวัล หรือผลตอบแทนสักที หรือ เห็นคนอื่นทำไม่ดีแต่ทำไมไม่เห็นการลงโทษไม่เห็นถูกลงโทษเลย ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป นั่นก็เท่ากับว่าการทำความดีนั่นน่ะก็เพื่อหวังรางวัล ทำดีเพื่ออวดตัวให้ดูดีแล้วอย่างนี้จะมีประโยชน์อะไรทำดีเพื่อหวังรางวัล หลีกเลี่ยงความชั่วเพราะกลัวการลงโทษ การกระทำแบบนี้ไม่ได้ออกมาจากใจจริงและไม่ทราบถึงจุดประสงค์แท้จริงของการทำความดีและหลีกหนีความชั่วตัวอย่างเช่นเราขี่มอเตอร์ไซค์ เราก็ต้องใส่หมวกกันน็อกหากจะถามว่าใส่หมวกกันน็อกไปทำไม หลายคนจะตอบว่า ถ้าไม่ใส่เดี๋ยวเจอตำรวจ ตำรวจจับสิ ถูกปรับยุ่งวุ่นวายเสียเวลาแต่จุดประสงค์ที่แท้จริงของการสวมหมวกกันน็อกก็คือหากเวลาเราประสบอุบัติเหตุ เราจะได้ไม่บาดเจ็บหนักหรือเสียชีวิตนี่ต่างหากคือเหตุผลหลักเพื่อรักษาชีวิต ไม่ใช่ใส่หมวกกันน็อกเพื่อกันตำรวจจับฉะนั้นจุดประสงค์ของการทำความดีหรือหลีกเลี่ยงการทำความชั่วมันต้องมีเหตุผลหลักของมัน ไม่ใช่เพื่อหวังรางวัลหรือ หลีกเลี่ยงการถูกลงโทษเพราะการภาวนามีจุดประสงค์ที่ชัดเจนอยู่แล้วตามที่พ่อได้เคยกล่าวไปแล้วและคำภาวนาอย่างไรล่ะจึงจะได้ผล คำตอบก็คือการภาวนาด้วยความเพียรทน และด้วยความไว้วางใจ มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องมีอยู่ว่า เรือลำหนึ่งจมลงในทะเล ในขณะที่มีลมพายุแรงกล้าทีเดียวมีเพียงชายสองคนเท่านั้นที่สามารถว่ายน้ำไปถึงเกาะเล็กๆได้ ผู้รอดชีวิตทั้งสองคนไม่รู้ว่าจะทำอะไรบนเกาะนั้น ต่างเห็นพ้องต้องกันว่าไม่มีอะไรดีไปกว่าการสวดภาวนาต่อพระเจ้า และด้วยความอยากรู้ว่าคำภาวนาของใคร จะศักดิ์สิทธิ์กว่ากันเขาจึงตกลงแบ่งพื้นที่บนเกาะนั้น แยกกันอยู่คนละฝั่งของเกาะ สิ่งแรกที่เขาสวดภาวนาก็คือขออาหาร เช้าวันรุ่งขึ้นชายคนแรกเห็นต้นไม้ในเขตของเขา เกิดผลออกมามากมายเขาเก็บผลไม้นั้นมากินเพื่อบรรเทาความหิว ส่วนชายอีกคน ไม่มีผลไม้บนต้นไม้ในเขตของตนเองเลย หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป ชายคนแรกรู้สึกเหงามากเขาจึงสวดขอภรรยา วันรุ่งขึ้นมีเรืออีกลำอับปางผู้รอดชีวิตมีคนเดียวคือหญิงสาวซึ่งว่ายน้ำมาที่บริเวณชายฝั่งในเขตของชายคนแรกเขาได้เธอเป็นภรรยาส่วนอีกด้านหนึ่งชายคนที่สองยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยต่อมาชายคนแรกภาวนา ขอให้เขามีลูกมีบ้านมีเสื้อผ้า วันรุ่งขึ้นเขาได้รับทุกอย่างตามที่เขาภาวนาขอ ส่วนชายคนที่สองก็ยังไม่มีอะไรอีกเช่นเคย ในที่สุดชายคนแรกสวดภาวนาขอให้มีเรือเพื่อเขาและครอบครัว จะได้ออกจากเกาะไป รุ่งเช้าเขาก็พบเรือลำหนึ่งจอดที่ใกล้ๆฝั่งชายคนแรกตัดสินใจ เดินทางไปจากเกาะ โดยเขาจะทิ้งชายคนที่สองไว้ ที่เกาะเนี้ยแต่เพียงลำพังเนื่องจากคำภาวนาของชายคนที่สอง ไม่ได้เกิดผลอะไรเลยชายคนแรกจึงคิดว่าชายคนที่สองเป็นคนไม่มีค่าพอที่จะได้รับพระพรอะไร ขณะที่เขาจะขึ้นเรือ และทิ้งชายคนที่สองไว้ เขาก็ได้ยินเสียงจากสวรรค์ตรัสว่า ทำไม เจ้าทิ้งเพื่อนของเจ้าไว้ ชายคนแรกตอบว่า พระพรของข้าพระองค์ ก็เป็นของข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์เป็นผู้ภาวนา เมื่อคำภาวนาของชายอีกคน ไม่ได้รับคำตอบเลยเขาก็ไม่สมควรได้รับพระพรใดๆ เจ้าเข้าใจผิดเสียงจากสวรรค์ตำหนิเขา ชายคนที่สองมีคำภาวนาเพียงอย่างเดียว ที่ทำให้เราตอบคำภาวนาของเขา และถ้าไม่ใช่เพราะคำภาวนาของเขาเจ้าก็จะไม่ได้รับพระพรเหล่านี้เลย ชายคนแรกจึงถามว่า เขาสวดภาวนาขออะไรหรือ ข้าพระองค์จึงต้องเป็นหนี้บุญคุณเขา พระเจ้าตรัสว่าเขาภาวนา ขอให้คำภาวนาของเจ้าเป็นจริง พี่น้องท่านผู้ฟังครับ คำภาวนาแบบนี้จึงมีพลัง และทำให้พระเจ้าฟังคำอธิษฐานภาวนาแบบนี้ สรุปได้ว่าคำภาวนาของชายคนแรก ประสบผลสำเร็จเพราะพระเจ้าทรงสดับฟังคำภาวนาของชายคนที่สอง ที่ตัวเองภาวนาไม่ใช่เพื่อตัวเองเลย พระเป็นเจ้าทรงประทานทุกสิ่งให้เสมอ ตามที่เราภาวนาขอ ถ้าสวดภาวนาขออย่างดี ขอสิ่งที่ดีและเป็นคนดี สมควรได้รับพระคุณนั้นขอพระเจ้าประทานพระคุณพระพรพระหฤทัยสถานที่จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตมายังพี่น้องท่านผู้ฟังทุกท่านเสมอไปเทอญอาเมน